สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลมีนาคูโบต้าบ้านดุงค่ะ วันนี้นะคะมีนาอยู่หน้าร้านค่ะ จะพามาดูรถมือ 2 รุ่น L5018SP จ้ะด้านหน้านี่คือใช่หมดเลยมีให้เลือกเยอะมากค่ะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมีนาจะพามาดูเป็นคันนี้ค่ะ เป็นรถปี 67จ้ะชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 743 ค่ะ รถปีเดียวเนาะใช้งานน้อยมาก อยากบอกว่าคันจริงเนี่ยสวยมากๆเลยจ้ะรายละเอียดจะเป็นยังไงมาดูกันเลยจ้า
ค่ะ คันนี้นะคะเป็น L5018SP จ้ะ ตัวนี้เป็นมือ 2 ค่ะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 743 ค่ะ เป็นรถปี 67 รถปีเดียว บอกได้เลยค่ะว่าคันนี้สภาพเทียบเท่ามือหนึ่งได้เลยค่ะ คันจริงสวยมากๆ คันนี้ค่ะจะดาวอยู่ที่ 70,000 บาทค่ะ จะส่งได้สูงสุด 6 ปีค่ะ รายปีอยู่ที่ 112,750 บาท แล้วก็มีงวดย่อยเดือนละ 2,000 บาทจ้ะ หรือว่าจะเป็นรายเดือนเหมือนรถยนต์ค่ะ เดือนละ 10,135 บาทต่อเดือนจำนวน 72 งวดค่ะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ไปพร้อมรถจะได้ใบดันแล้วก็ผานหลัง 1 ตัวนะคะ ผานหลังลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะต้องการเป็นผานอะไรเนาะ อันนี้ก็คือสภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวรถจะต้องไปตรวจเช็คปรับสภาพให้อีกทีค่ะ ส่วนคันนี้ค่ะยางเต็ม 4 เส้นเลย ตัวนี้เป็น ตัวเครื่องตัวเบรกเนาะ ส่วนกรองนะคะ กรองจะมี 3 ตัวเนาะ ทางร้านจะเปลี่ยนใส่ให้ใหม่เลยทั้งหมดจ้ะ สนใจอยากมาดูรถคันนี้กับเซลมีนาค่ะ โทรเบอร์ 0885494844 เซลมีนาคูโบต้าบ้านดุงยินดีให้บริการค่ะ โทรหรือแอดไลน์ได้เลยค่ะ